สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูศิริสุดาคณะศิริวงศ์กับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ กับการพบกันในครั้งนี้ของเราก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของลักษณะการเมืองการปกครองของสมัยอยุธยานะคะตอนต้นว่ามีลักษณะการเมืองการปกครองเป็นอย่างไรนะคะเริ่มแรกเลยนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะภาพนี้นะคะก็จะมีอาณาจักรอยุธยาอยู่เป็นตรงศูนย์กลางนะคะของเมืองต่างๆนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูจะพูดถึง ในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินก่อนละกันนะคะ ในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยปีพุทธศักราช 2893 ถึง 1991 ค่ะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองเองนะคะจนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2หรือเจ้าสามพระยานะคะเป็นสมัยที่อยุธยาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากการปกครองแบบเขมรนะคะมาผสมผสานการปกครองในสมัยสุโขทัยคือเอาเขมรกับสุโขทัยเนี่ยมาผสมผสานกันนะคะโดยพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะเป็นธรรมราชาแล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นสมมติเทพแล้วก็มีการจัดรูปแบบการปกครองก็คือ มีกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะแล้วก็มีพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขนะคะแล้วก็เป็นประมุขสูงสุดในการบริหารราชอาณาจักรนะคะโดยประทับอยู่ที่ราชธานีซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองทั้งหมดแล้วก็มีเมืองหน้าด่านอยู่4ด้านด้วยกันได้แก่เมืองลพบุรีลพบุรีจะอยู่ทิศเหนือนะนักเรียนแล้วก็ส่วนนครนายกนะคะจะอยู่ทิศตะวันออกนะคะ พระประแดงอยู่ทิศใต้ค่ะแล้วก็สุพรรณบุรีนะคะอยู่ทิศตะวันตกค่ะแล้วก็มีเมืองหน้าด่านทั้ง4ทิศนะใช้เวลาในการเดินทางมาถึงราชธานีเนี่ยก็ประมาณ2วันค่ะ บางเมืองก็มีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงนะคะสำหรับให้เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงขึ้นไปปกครองนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะในกรุงศรีอยุธยาแล้วสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็ได้แต่งตั้งเสนาบดีขึ้นมา4ตำแหน่งด้วยกันนะนักเรียน เสนาบดีที่ดำรงตำแหน่ง4ตำแหน่งนี้เขาจะเรียกว่าเป็นจตุสดมนะคะก็คือมีการ แยกการรับผิดชอบการบริหารราชการบ้านเมืองซึ่งแบ่งออกเป็น4หน่วยด้วยกันหน่วยแรกเรียกว่ากรมเวียงนะกรมเวียงนะคะก็รับผิดชอบเกี่ยวกับการดูแลทุกสุขของราษฎรปราบปรามโจรผู้ร้ายลงโทษผู้กระทำความผิดซึ่งก็จะมีเสนาบดีดำรงตำแหน่งนี้เรียกว่าขุนเวียงนั่นเองนะจ๊ะหรือขุนเมืองนะเป็นผู้รับผิดชอบต่อมาอีกกรมหนึ่งค่ะเรียกว่ากรมวังค่ะกรมวังทำหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับการพิจารณาคดีความแล้วก็จัดระเบียบเกี่ยวกับราชสำนักนั่นเองนะแล้วก็มีเสนาบดีตำแหน่งขุนวังนะคะเป็นผู้รับผิดชอบค่ะแล้วก็กรมคลังค่ะกรมคลังทำหน้าที่อะไรนะคะ ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับการหารายได้แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินนะคะแล้วก็มีเสนาบดีตำแหน่งขุนคลังนะคะเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองนะ แล้วก็กรมนาค่ะกรมนาอันสุดท้ายนะลูกก็รับผิดชอบเกี่ยวกับการทำมาหากินของราษฎรนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการทำนาทำไร่นะทำสวนแล้วก็มีหน้าที่ในการออกกรรมสิทธิ์ ถือครองที่ดินแล้วก็เก็บภาษีค่านานะคะซึ่งภาษีค่านาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นคำว่าหางข้าวนั่นเองนะคะแล้วก็มีเสนาบดี ตำแหน่งขุนนาเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการปกครองแบบจตุสดมในแบบเริ่มต้นนะคะ ทีนี้การบริหารราชธานีในส่วนหัวเมืองเขาทำอะไรนะก็เป็นการปกครองหัวเมืองที่อยู่ภายนอกเขตราชธานีเนาะ แต่ไม่ใช่หัวเมืองหน้าด่านนะหรือเมืองลูกหลวงอะไรต่างๆนะคะราชธานีเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้หัวเมืองภายนอกเนี่ยปกครองตนเองได้แต่ต้องสวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ การจัดหัวเมืองก็จะแบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นในเนี่ยก็จะมี เป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากราชธานีนะคะแล้วก็จะมีการแต่งตั้งผู้รั้งแล้วก็คณะกรมการเมืองไปปกครองยกตัวอย่างเช่นเมืองราชบุรีเมืองสิงห์บุรีเมืองชัยนาทเป็นต้นนะแล้วก็หัวเมืองชั้นนอกจ้าหัวเมืองชั้นนอกนี่จะอยู่ห่างไกลออกไปจากราชธานีค่ะซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองทางสายโลหิตจากพ่อสู่ลูกนั่นเองนะคะแล้วก็มี จตุสดมเช่นเดียวกับราชธานีแต่ไม่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ แต่ว่าต้องเกณฑ์แรงงานนะคะไปช่วยราชการตามที่ราชธานีกำหนดนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหัวเมืองนึงเรียกว่าหัวเมืองประเทศราชหัวเมืองประเทศราชนะคะมีการปกครองเป็นอิสระแก่ตนเองนะคะแล้วก็ต้องมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์อยุธยา ด้วยวิธีการคือก็ต้องส่งดอกต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะเป็นเครื่องราชบรรณาการเนาะ ซึ่งหัวเมืองต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มีความเชื่อชนชาติต่างเชื้อชาติภาษานะคะ แต่บางเมืองก็ยังเป็นเมืองไทยก็ยังใช้ภาษาคล้ายๆกับคนไทยนะแต่ว่า ยกตัวอย่างเช่นเมืองนครศรีธรรมราชเมืองสุโขทัยเป็นต้น นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะ ที่เขาต้องส่งมาเป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับพระมหากษัตริย์ค่ะต่อมานะคะก็มีการปฏิรูปการปกครองค่ะซึ่งการปฏิรูปการปกครองนะคะมีขึ้นในปีพุทธศักราช 1991 ถึงปี 2072 ค่ะซึ่งเริ่มแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะคะ พระสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะเริ่ม เปลี่ยนแปลงการปกครองปฏิรูปการปกครองให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนั่นเองนะคะก็ให้สอดคล้องกับสภาพของอาณาจักรเพราะว่าอาณาจักรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วมันขยายกว้างขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าทำยังไงถึงจะสามารถที่จะทำให้การบริหารกิจการบ้านเมืองเป็นไปด้วยความสะดวกนะคะก็เลยทำให้เป็นการปรับปรุงการปกครองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทรงปรับปรุงการปกครองให้เป็นระเบียบแบบแผนดังต่อไปนี้ค่ะก็คือ มีการบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลางในการบริหาร ในเรื่องของแบ่ง การควบคุมกำลังคนออกเป็น2ฝ่ายนะ แยกออกเป็นฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือนค่ะโดยในฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือนเนี่ยก็จะมีอัครมหาเสนาบดีเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองเรามาดูฝ่ายกลาโหมก่อน สมุหกลาโหม สมุหกลาโหมนะคะมีหน้าที่ในการบังคับบัญชาและตรวจราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจการฝ่ายทหารทั่วราชอาณาจักรนะมีหน้าที่ในการวางแผนการรบในยามสงครามฝึกซ้อมกำลังพลในยามปกติแล้วก็จัดหาอาวุธกำลังคนสำหรับการทำสงครามนะคะ ซึ่งสมุหพระกลาโหมเนี่ย มียศและราชทินนามว่าเจ้าพระยามหาเสนาบดีนั่นเอง ส่วนสมุหนายกนะคะมีหน้าที่ในการบังคับบัญชาแล้วก็ตรวจราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายพลเรือนทั่วราชอาณาจักรนะคะแล้วก็ควบคุมจตุสดมทั้ง4มีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบดูแล จตุสดมนี้นะคะแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนยศแล้วก็ราชทินนามของเสนาบดีจตุสดมต่างๆออกไป ส่วนผู้ที่เป็น บังคับบัญชาแล้วก็ตรวจการฝ่ายพลเรือนเนี่ยมีราชทินนามว่าเจ้าพระยาจักรี นะคะเจ้าพระยาจักรีส่วน กรมเมียงกรม เวียงกรมวังกรมคลังกรมนาเนี่ย เสนาบดีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนชื่อตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นกรมเวียงหรือกรมเมืองเนี่ย ก็จะเป็นขุนเวียงใช่ไหม กรมวังก็จะเป็นขุนวังกรมคลังก็จะเป็นขุนคลังเนาะกรมนาก็จะเป็นขุนนาแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่ กรมเวียงเนี่ยเปลี่ยนเป็นพระนครบาล นะก็เป็นราชทินนามใหม่เนาะกรมวังนะคะก็คือพระธรรมาธิกร นั่นเองนะคะกรมคลังก็คือพระโกษาธิบดี ส่วนกรมนานั้นเปลี่ยนเป็นพระเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการปกครองนี้ภาพนี้ก็เป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ทีนี้การปกครอง การแบ่งบริหารราชการส่วนหัวเมืองนะคะ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยนะได้ถูกผนวกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาในปีพุทธศักราช 2006 ดังนั้นเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยจึงมีหัวเมืองต่างๆเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม มีจำนวนพลเมืองเพิ่มมากขึ้น ก็เลยต้องจำเป็นต้องจัดระบบการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อให้เกิดความสำคัญทัดเทียมกันระหว่างบรรดาหัวเมืองในอาณาจักรอยุธยากับหัวเมืองในอาณาจักรสุโขทัยนะคะโดยพระองค์ก็ได้แบ่งดังต่อไปนี้นะ ในหัวเมืองชั้นใน นะคะ ในหัวเมืองชั้นในเนี่ย ท่านก็มีการยกเลิกเมืองลูกหลวง แล้วก็เมืองหน้าด่านทั้ง4ทิศ แล้วก็ขยายขอบเขตการปกครองราชธานีให้กว้างออกไปโดยให้มีเมืองเหล่านี้เป็นเมืองที่อยู่ในวงของราชธานี เป็นเมืองชั้น จัตวานั่นเองนะคะโดยมีผู้รั้งเมืองกับกรมการเมืองเนี่ยเป็นพนักงานปกครองแล้วก็ขึ้นตรงต่อเสนาบดีต่างๆ หัวเมืองที่สำคัญในยุคของ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั้นก็จะเป็นเมืองราชบุรี เพชรบุรี ปราณบุรี สมุทรสงคราม นครชัยศรี สุพรรณบุรี ชัยนาท ชลบุรี นครสวรรค์ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี แล้วก็นครนายกนั่นเองนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นนอกเนี่ยก็จะมีการจัดเมืองออกเป็นชั้นเอก ชั้นโท แล้วก็ชั้นตรีตามลำดับนะคะ แล้วก็ตามลำดับตามขนาดความสำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งหัวเมืองชั้นนอกเนี่ยก็จะมีเมืองขึ้นอยู่ในปกครองเช่นเดียวกับราชธานีเช่นเดียวกันนะคะ โดยพระมหากษัตริย์เนี่ยจะแต่งตั้งขุนนางชั้นสูงนะคะ ไปเป็นผู้สำเร็จราชการ เมือง แล้วก็มีอำนาจบังคับบัญชาทุกอย่างนะคะ ซึ่งหัวเมืองชั้นนอกเนี่ยก็จะมีความสำคัญยกตัวอย่างเช่นเมืองพิษณุโลก ชุมพร นครศรีธรรมราช จันทบุรีนะคะ ส่วนการปกครองท้องที่เนี่ยก็จะแบ่ง ออกเป็นบ้านตำบลแขวงแล้วก็เมืองนั่นเองนะคะ แล้วก็หัวเมืองประเทศราช ลักษณะการปกครองนี้นะคะ ก็เป็นแบบเดียวกับสมัยอยุธยาตอนต้น ก็คือเจ้าเมืองปกครองตนเอง แล้วก็ต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทอง แล้วก็เครื่องราชบรรณาการมาถวายแด่พระมหากษัตริย์ที่กรุงศรีอยุธยาตามกำหนดเวลา แล้วก็ต้องเกณฑ์ผู้คนแล้วก็สิ่งของไปช่วยราชการที่ราชธานีหัวเมืองประเทศราช ซึ่งหัวเมืองในยุคนั้นก็จะมีเมืองทวาย ตะนาวศรีเชียงกราน เขมร มะละกา นะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ก็ได้ทรงมีการจัดให้มีการทำสารบัญชีเพื่อเกณฑ์ไพร่พล ทำสารบัญชีนะคะ <coughs> เพื่อเกณฑ์ไพร่พล ก็เลยมีการจัดตั้งกรมขึ้นมานะ เรียกว่ากรมสุรัสวดี หรือสัสดีนั่นเองนะคะทำหน้าที่ในการเกณฑ์ไพร่พลตั้งขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2เองนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการปกครอง ทีนี้เข้าสู่สมัยอยุธยาตอนปลาย ในปีพุทธศักราช 2072 ถึง 2310 นะ ซึ่งก็ได้กล่าวไว้ในพระธรรมนูญ ว่าด้วยการตราประจำตำแหน่งพุทธศักราช 2176 นะคะ ซึ่งอยู่ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ได้แสดงให้เห็นว่าสมุหพระกลาโหมเนี่ย มีอำนาจในการบังคับบัญชาทหารและก็พลเรือนในหัวเมืองฝ่ายใต้ และสมุหนายกมีหน้าที่ในการบังคับบัญชาแล้วก็บริหารราชการพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือ ส่วนเสนาบดีกรมคลังเนี่ยมีอำนาจบังคับบัญชากิจการทหารแล้วก็พลเรือนในหัวเมืองชายทะเลตะวันออก แสดงว่ามันเจริญมากเลย เนาะต่อมาก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าราชการใดนะคะ คือระบุว่าประมาณว่าสมุหพระกลาโหมเนี่ยได้กระทำความผิด พระมหากษัตริย์ก็เลยยกหัวเมืองฝ่ายใต้ภายใต้การปกครองของสมุหกลาโหมมาขึ้นกับกรมคลัง นั่นเอง นะ สำหรับจตุสดมนะคะก็ มีบางกรมนะคะก็เปลี่ยนชื่อเรียกนะคะส่วนเสนาบดีเนี่ยก็ได้เลื่อนยศสูงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนราชทินานาม เช่นกรมนครบาลเนี่ย ก็ราชทินานามใหม่ก็คือพระยายมราช กรมวังนะคะก็จะมีราชทินานามใหม่ว่าพระยาธรรมาธิบดี ส่วนกรมคลังนะคะก็จะเปลี่ยนราชทินานามเป็นพระยาศรีธรรมราชหรือโกษาธิบดี แล้วก็กรมนานะคะก็จะเปลี่ยนราชทินานามเป็นพระยาพลเทพนั่นเอง นะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปกครองนะคะหัวเมืองภาพนี้ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะสังเกต สำหรับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการการเมืองของอาณาจักรอยุธยาในสมัยตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลายนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะให้นักเรียน ตอบคำถามของคุณครูด้วย นะคะ คำถามมีดังต่อไปนี้นะคะ อาณาจักรอยุธยามีการเปลี่ยนแปลง การปกครอง กี่ครั้ง เปลี่ยนแบบใดบ้าง อาณาจักรอยุธยามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองกี่ครั้งและเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะตอบคำถามครูท้ายคลิปด้วยนะคะ แล้วก็เรามาพบกันในคลิปหน้านะคะพูดถึงเรื่องของพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของอาณาจักรอยุธยานะคะมีปัญหาสงสัยอะไรสอบถามครูได้นะคะในเฟซกลุ่มนะคะ ค่ะ เอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย